จะสั่งอะไร
ทางไปบ้านเทศมนตรี
เดินไปในซอยแล้วเลี้ยวซ้ายจากนั้น
อิซาโดรา เราไม่ต้อนรับคนเช่นเจ้าวิเชอร์
เทศมนตรี เขาอยู่ที่ไหนแล้วข้าก็จะไป เจ้ารู้ว่าเวเซเมียจะว่าไง วิชเชอร์ไม่ควรเล่นบทอัศวินขี่ม้าขาวพวกเขาไม่ควรพยายามและทำตามกฎ เราไม่โอ้อวด เราได้ค่าจ้างเป็นเงิน และเขาพูดถูก ฟังเรื่องสัตว์ประหลาดตัวแรกข้าไหม ห่างจากคิมเมอเรนไปไม่ถึงห้าสิบไมล์ เขาตัวใหญ่ ตัวเหม็น หัวล้าน ฟันก็ผุ เขาลากเด็กหญิงจากรถม้าพ่อมดเหมือนกันหมด ท่านพูดเรื่องไร้สาระด้วยใบหน้าฉลาดและซ่อนความใน ท่านพูดปกติเถอะ
มาสเตอร์สเต็กกบอ ผู้วิเศษ
ข้ามีคิคิโมราให้มาสเตอร์อิริออน
ใช่และขอโทษที่ทำให้สับสนอิริออนสร้างหอคอยแห่งนี้แต่เขาตายไปเกือบสองร้อยปีแล้ว ดังนั้นเพื่อให้เกียรติแก่เขาข้าจึงยืมชื่อของเขามาเป็นฉายาของข้านะ
เขาสร้างภาพลวงตานี่ด้วยเหรอ
โอ้ไม่ไม่ไม่นี่นะนี่เป็นสิ่งที่ข้าสร้าง
เพราะท่านกำลังซ่อนตัวสเตรกบอ
เจ้าฉลาดมากเหลือเกิน วิเชอร์ ไม่บ่อยที่ได้เห็นคนแบบเจ้าในบราวิแคน
เพราะแทบไม่เหลือคนแบบข้าแล้ว
อืม ข้าอยากแสดงความเสียใจนะแต่เหมือน ข้าจะจำได้ว่าวิเชอร์ไม่มี ความรู้สึก
ข้าติดอยู่นี่ไม่ยุติธรรมเลย
ข้าทำให้บรรทมได้ด้วยเวทมนต์นะเจ้าหญิง แค่คิดนะ
สองวันมาแล้วนะ
เพื่อเจ้าและทุกๆคนในปราสาทกษัตริย์และราชินีบัญชาให้เราอยู่นี่ และนั่นคือสิ่งที่เราควรทำ
แล้วทำไมท่านไม่ไปด้วย ไปที่ที่พวกเขาไป
กระหม่อมต้องปกป้องพระองค์
ท่านไม่พอใจกับหน้าที่นั้น
เป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตข้า
พวกท่านนี่ช่างน่าเบื่อที่สุดเลย
เมื่อหลายๆปีที่แล้วว่ากันว่าผู้วิเศษขังเด็กสาวไว้ในหอคอย ข้าจะเข้าใจแล้วว่าทำไม
ท่านก็รู้นิทานหลอกเด็กใช้กับข้าไม่ได้
ว่ากันว่านางต้องคำสาปและพวกนางประกาศจุดจบของเผ่าพันธุ์มนุษย์
โอ้
ดังนั้นพวกนางจึงถูกฆ่าตามระเบียบ จบบริบูรณ์
เจ้าอยู่แถวไหนในซินทราเหรอ แล้วพ่อแม่เจ้าล่ะ ทำไมเจ้าไม่พูด ข้าไม่ได้คุยกับใครมาสามวันแล้ว ข้ากำลังตามหา เกโรแห่งรีเวีย ท่านรู้จักเขาไหม
เกรงว่าไม่ เขาเป็นอัศวินเหรอ
ข้าไม่รู้
แล้วแม่ของเจ้าล่ะ หรือพ่อของเจ้า
พ่อแม่ข้าตายตอนข้าเป็นทารก ท่านยายเป็นคนเลี้ยงดูข้า
นางอยู่ไหน
นาง ตาย ตอนการโจมตีนิฟการ์ด
ข้าเสียใจด้วย
ข้าเสียใจด้วย กับครอบครัวท่าน
ข้าชอบที่ท่าน นั่งครุ่นคิดอยู่ที่มุมร้านนะ
ข้ามาเพื่อดื่มคนเดียว
ดีใช่ดีไม่มีใครลังเลที่จะวิจารณ์คุณภาพการแสดงของข้าเลยยกเว้น แต่ท่าน ไม่เอานะท่านอย่าปล่อยให้คนที่ มีขนมปังในกางเกงรอเลยท่านต้องวิจารณ์ให้ข้าหน่อยสามคำหรือน้อยกว่า
พวกมันไม่มีจริง
อะไรไม่มีจริง
สัตว์ประหลาดในเพลงของเจ้า
แล้วท่านรู้ได้ไง โอ้เยี่ยม ผมสีขาว ร่างใหญ่โดดเดี่ยวดาบสองเล่ม ที่ดูน่ากลัวสุดๆข้ารู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือวิชเชอร์ เกรอลแห่งริเวีย ใช่ไหม
ที่เซอาพูดถูก ข้าอยู่นี่เป็นสัปดาห์และแทบทำอะไรไม่ได้
การถ่ายโอนความคิดของข้ากับบานอาร์ตใช้ สามวัน เด็กคนที่ข้าจับคู่ด้วยเป็นโรคกลัวชีส
ข้าอยากทำได้ดี ทำบางอย่างได้ดี
เจ้าจะทำได้ ตอนนี้ข้าอ่านใจได้
เยี่ยม อ่านใจอยู่สินะ ข้าว่ามันไม่ได้ผล
เจ้ามองได้
นางรู้เรื่องของเรา ข้าจะถูกส่งกลับบ้าน เราจะไม่มีวันได้เจอกันอีก
ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายเราจะหาทาง
ยังไง ด้วยด้วยประตูวิเศษวิโสสุดพิเศษนั่นน่ะเหรอ
นี่ฟังนะ ข้าอยากแสดงให้เจ้าดูแต่แต่แต่ข้าจะเสี่ยงให้พาราดอนแห่งผู้วิเศษรู้เรื่องนี้ไม่ได้มันไม่ใช่วิธีการของเวทมนต์ที่เราเรียนมันเก่ากว่าทรงพลังกว่ามันเปิดประตูที่ไม่สามารถปิดได้อีก
ทำไม ข้าไม่เข้าใจ ความกลัวที่สุดของข้าเป็นจริง ข้ายังคงไม่ดีพอ แม้แต่สำหรับท่าน
ตลาด